ครับผมอันนี้ก็เป็นชะนีนะครับผม
แกะเราก็คือให้
เกรดหัวครับเขาเรียกเบอร์หัว ชะนีพรีเมียมเบอร์หัว นี่ เนื้อเต็มเต็ม ชึบ ตอนนี้เบอร์หัวก็สองร้อยบวกครับผมขายปลีก
ทำไมไม่ใส่ถุงมือคะ
ทำกินเองครับผม <laughs> อาศัยจกพูหนึ่งแล้วก็ล้างมือเอาเพราะว่าเราจะดูดมืออยู่
อย่าดูดนิ้วนะ
แล้วเราก็ล้างไง อืม ถ้าล้างก่อนดูดมันก็ไม่มีเนื้อจ้ะ
เกิดนี่
ต้องดูดมือก่อนแล้วค่อยล้าง
นี่โอ้โห
ของแพง นี่ครับผม อันนี้ก็มีตัดทุเรียนครับเจ็ดร้อย
อื
รีวิวมีดให้ด้วย
ม นี่ เฮ้ย โอ้โห
นี่ครับผม
ว่าเมียนดวงเดียวนะซื้อมาอีกดวงนึงอยู่ในรถ
โอ้โห
แต่ว่าหนึ่งดวงหันถือกว่าอันนี้อยู่
นี่นี่เห็นไหม
แค่ดวง
อื
เนื้อครับ
ม
นี่ครับเบอร์หัวจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเบอร์หางมันจะเป็นเขาเรียกตูดเป็ด
เกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียม
อันนี้พรีเมียมครับ
อืมอืม
ภูเต็มครับ